ตัดกลับ มาดูเศรษฐกิจการลงทุนท่านผู้ชม เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทย อาจจะเห็นว่า BOI สำนักงานกรรมการส่งเสริมการลงทุนเผยแพร่แล้วไม่ค่อยเป็นที่ปรากฏเท่าไหร่ ผมขออนุญาตใช้คำว่าตีปี๊บ เอามาเผยแพร่ว่า BOI สำนักงานกรรมการส่งเสริมการลงทุนได้เปิดเผยข้อมูลว่าต่างชาติแห่มาลงทุนประเทศไทย 9 เดือนแรกเนี่ยทะลุ
ทะลุ 7.2 แสนล้านบาทค่ะ
ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบ 10 ปี ขอรับการลงทุนทะลุ 7.2 แสนล้านหรือเพิ่มขึ้น
42% ค่ะ
และที่สำคัญ อันนี้เหมือนเป็นการกระทบไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยที่มักจะบอกว่าให้ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เพราะบอกว่าอะไร
บอกทิศทางการลงทุนช่วงปลายปีนี้ต่อเนื่องถึงปีหน้าเนี่ยยังเติบโตนะคะโดยตัวเลขยอดขอรับการลงทุนที่ว่าทะลุ 7.2 แสนล้านที่เพิ่มขึ้น 42% เนี่ยนำโดยกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ค่ะทั้งเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงดิจิตอลยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนเตรียมลงทุนจริงเนี่ย 6.7 แสนล้านเม็ดเงินเพิ่ม 101% คาดว่าจะมีการจ้างบุคลากรไทยเพิ่มกว่า 1.7 แสนคนนับตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงกันยายนหรือว่า 9 เดือนแรกของปี
แล้วนี่ก็บอกต่อไปโดยทางด้านของเลขา BOI คุณนิตเทิดสถิรศักดิ์บอกว่านี่มันสะท้อนถึงศักยภาพและพื้นฐานเศรษฐกิจที่ดีของไทย
รวมถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อนโยบายของรัฐบาลและมาตรการสนับสนุนของรัฐค่ะตลอดจนการดึงดูดการลงทุนเชิงรุกของรัฐบาลและ BOI เลยทำให้เกิดการลงทุนขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมใหม่ๆจำนวนมากอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ Data Center ขนาดใหญ่ยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนและพลังงานหมุนเวียน
นี่ เห็นไหมต้องการจะกระทบนิดหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วยังไง
นอกจากนี้รัฐบาลเนี่ยยังเร่งพัฒนาระบบนิเวศและปัจจัยที่จะส่งผลต่อการลงทุนในห้วงเวลาสำคัญที่มีกระแสเคลื่อนย้ายฐานการผลิตโลกอย่างเช่นการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะรองรับเทคโนโลยีใหม่กลไกจัดหาพลังงานสะอาดในราคาที่เหมาะสมพื้นที่รองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆการปรับปรุงกฎระเบียบให้เอื้อต่อการลงทุนอย่างนี้เป็นต้น
โดยกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีการลงทุนสูงสุด 5 อันดับแรกมีอิเล็กทรอนิกส์กับเครื่องไฟฟ้า
อันนี้ 183,000 ล้านค่ะ
ดิจิทัล
94,000 ล้าน
ยานยนต์และชิ้นส่วน
67,000 ล้าน
เกษตรและแปรรูปอาหาร
52,000 ล้าน
ปิโตรกับเคมีภัณฑ์
34,000 ล้านค่ะ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น กิจการที่มีการลงทุนสูงอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
อย่างเช่นกิจการ Data Center ค่ะ 8 โครงการรวมเงินลงทุน
8 โครงการ
12,764 ล้าน
กิจการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง
อย่างเช่นการผลิต เวเฟอร์หรือการออกแบบทางอิเล็กทรอนิกส์
ออก การประกอบและทดสอบเซมิคอนดักเตอร์และวงจร กิจการแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์และวัตถุดิบสำหรับ PCB
จำนวนเงินลงทุนเนี่ย 61,302 ล้าน
แล้วก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะเครื่องไฟฟ้าอัจฉริยะกิจกรรมเครื่องจักรและอุปกรณ์ระบบอัตโนมัติเครื่องจักรแม่นยำสูงกิจการไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนอย่างนี้เป็นต้น โดยที่บอกในตอนท้ายว่าทิศทางการลงทุนในช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงปีหน้า
ยังมีแนวโน้มเติบโตและเป็นจังหวะเวลาสำคัญของประเทศไทยที่จะสามารถสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่ๆเพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจช่วยต่อยอดฐานอุตสาหกรรมเดิมให้มั่นคงสร้างมูลค่าจากเทคโนโลยีสมัยใหม่สร้างงานสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการไทย
ถ้าไปฟังจากผู้สนับสนุนรัฐบาลแพทองธารพรรคเพื่อไทยก็จะบอกนี่คือผลงานอย่างน้อยคุณเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
ที่ไปเป็นเซลแมนมาก็จะบอกว่าอย่างนั้นเพราะเขาพยายามจะบอกว่าตัวเลขต่างชาติแห่ลงทุนไทย9เดือนแรกสูงสุดรอบ10ปี
ทะลุ 7.2 แสนล้าน
สูงสุดรอบ10ปี อันนี้ เมื่อวานนี้มีข้อมูลจากบูมเบิร์ก สำนักข่าวบูมเบิร์กรายงานว่าอินวีเดีย ยักษ์ใหญ่ชิป AI โลก เล็งจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยท่านผู้ชม บูมเบิร์กรายงานถ้อยแถลงของคุณพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์บอกว่าบริษัทอินวีเดีย ซึ่งเป็นผู้นำด้านการออกแบบชิปประมวลผลระดับโลก มีแผนจะลงทุนในประเทศไทยโดยจะเดินตามรอยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Google และ Microsoft ที่เข้ามาลงทุนก่อนหน้านี้ ข้อมูลระบุว่าเจนเซ่นหวงประธานเจ้าที่บริหารอินวีเดีย
มีกำหนดจะเดินทางเยือนกรุงเทพมหานครเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็คาดว่าจะมีการประกาศรายละเอียดแผนการลงทุนอย่างเป็นทางการก็ในช่วงที่เขาเดินทางมานั่นแหละค่ะคือช่วงเดือนธันวา
ซึ่งคุณวิชัยเคลมอ้างว่าการลงทุนของอินวีเดีย
อาจจะเป็นแรงจูงใจให้บริษัทอื่นๆในห่วงโซ่อุปทานพิจารณาเข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มเติมค่ะทีนี้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องมูลค่าการลงทุนแผนการดำเนินงานเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา
แต่คาดว่า
ก็คาดว่าจะชัดเจนในอีก2เดือนข้างหน้าก็คือช่วงที่เขาเดินทางมาเยือนไทย
ความใหญ่ของอินวีเดียเนี่ย
ปัจจุบัน NVIDIA เนี่ยมูลค่ามากกว่า 2.2 ล้านล้านดอลลาร์
ซึ่ง
ได้รับแรงหนุนบางส่วนจากการเติบโตของอุตสาหกรรม AI และความต้องการชิปคอมพิวเตอร์ขั้นสูงตั้งแต่ปี 1996 ทีนี้ในความเป็นจริงเนี่ยบริษัทนี้อายุเพียง 3 ปีนะคะ แล้วก็เคยเผชิญกับการปลดพนักงานและใกล้จะเลิกกิจการมาก่อนด้วย
แต่ก็ปรากฏว่าสามารถจะก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทสำคัญซึ่งมูลค่าอินวีเดียที่พุ่งแรง มาจากผลจากการใช้ AI สูงขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็น Chat GP หรือ AI ด้านต่างๆ ส่งผลให้ยอดการใช้งานการ์ดจอ NVIDIA เพื่อประมวลผล AI เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเจ้าใหญ่เหมือนกัน เรื่องการลงทุนโดยเฉพาะเทคโนโลยี
ชิป
ลักษณะอย่างที่บอกไปเนี่ย และเราว่ากันต่อ ท่านผู้ชมเขียนเข้ามาเยอะ NVIDIA ใช่ไหม NVIDIA ใช่ท่านผู้ชมถามมาก็ NVIDIA ไง อ๋ออ่านว่ายังไงเหรอ
อ๋อคุณผู้ชมบอกว่าต้องบอกว่า NVIDIA อันนี้มัน NVIDIA
ฮะ
อ๋อ
N หรือ In
มันเป็นตัว N N แล้วก็ Nvidia
อ้าว ไหน ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าขอให้เข้ามาจริงอย่างที่คุณพิชัยบอกเถอะ การลงทุนในประเทศไทยใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
เขาจะไปเยือนกรุงเทพธันวาคมนี้ใช่ไหม
แล้วก็น่าจะมีการประกาศรายละเอียดแผนการลงทุนอย่างเป็นทางการค่ะ
อ้าว